ท่านทั้งหลายโปรดสดับฟังให้ดีเถิด เราจะแสดงธรรมไว้ให้เป็นหลักในการปกครองแก่พวกท่าน นั่นคือ อปริหานิยธรรม คือธรรมอันไม่เป็นที่ตั้งแห่งความเสื่อม มี7ประการ 1. หมั่นประชุมกันเนืองนิด 2. พร้อมเพรียงกันประชุม พร้อมเพรียงกันเลิกประชุม พร้อมเพรียงกันทำภารกิจที่พึงทำ 3. ไม่บัญญัติสิ่งที่มิได้บัญญัติไว้ ไม่ล้มล้างสิ่งที่บัญญัติไว้ ถือปฏิบัติตามวชีธรรมที่วางไว้เดิม 4. ท่านเหล่าใดเป็นผู้ใหญ่ในชนชาววัชี เคารพนับถือท่านเหล่านั้น เห็นถ้อยคำของท่านว่าเป็นสิ่งที่ควรรับฟัง 5. บรรดากุลสตรีกุลกุมารีทั้งหลายให้อยู่ดีโดยมิถูกฉุดคร่าขืนใจ 6. เคารพสักการะบูชาเจดีย์ของชาววัชีทั้งหลายทั้งภายในและภายนอก ไม่ปล่อยให้ธรรมิกพีที่เคยทำไว้ให้แก่เจดีย์เหล่านั้นเสื่อมไป 7. จัดให้ความอารักขาคุ้มครองป้องกันอันชอบธรรมแก่พระอรหันต์ทั้งหลาย ตั้งใจว่าขอพระอรหันต์ทั้งหลายที่ไม่ได้พึงมาสู่แว่นแคว้น ที่มาแล้วพึงอยู่ในแว่นแคว้นโดยผาสุก ขอให้ท่านทั้งหลายตั้งมั่นอยู่ในหลักธรรมนี้ เพื่อประโยชน์สุขแก่ปวงประชาและความรุ่งเรืองของบ้านเมืองก็จะเกิดตามมาเอง
ขอเดชะพระยานพลเกล้า แต่ฟังจากน้ำเสียงของพระองค์แล้ว ดูเหมือนว่าพระองค์ยังทรงมีเรื่องไม่พอพระทัยอยู่ มันคือเรื่องใดหรือพุทธเจ้าค่ะ
ก็ใช่นะสิ ถึงแม้เราจะมีอาณาจักรที่กว้างใหญ่แค่ไหนก็ตาม แต่ก็ไม่มีที่ใดสมบูรณ์เท่ากับแคว้นวัชชีไม่ เฮ้ย
ข้าพระพุทธเจ้าเห็นด้วยกับพระองค์ แต่ข้าพระพุทธเจ้าเกรงว่าการยกทัพไปตีแคว้นวัชีจะเป็นการยาก ซึ่งแคว้นวัชีปกครองโดยกษัตริย์ลิชวี ซึ่งตั้งมั่นในอปริหานิยธรรมพุทธเจ้าค่ะ
วันนี้เราจึงเชิญท่านมาเพื่อทำการปรึกษากันว่าเราจะทำยังไงยังไงล่ะ
ขอเดชะพระยานพลเกล้า ข้าพระพุทธเจ้ามีความเห็นว่าเรากษัตริย์ลิชวีมีความสมัครสมานสามัคคีกัน ดังนั้นสิ่งสำคัญก็คือจะต้องทำให้เหล่ากษัตริย์ลิชวีแต่ความสามัคคีกันพุทธเจ้าค่ะ
แล้วท่านมีแผนเช่นใดเล่า
แผนของพระพุทธเจ้าคือ ข้าพุทธเจ้าจะแซงทูลทัดทาน การยกทัพไปตีแคว้นวัชีของพระองค์ แล้วพระองค์ก็ทรงแซงลงพระอาญาแก่หม่อมฉัน จากนั้นก็ทรงเนรเทศหม่อมฉันไปยังแคว้นวัชี แล้วหม่อมฉันจะเป็นผู้ดำเนินการเอง เมื่อแผนการสำเร็จสิ้น หม่อมฉันจะส่งข่าวมากราบทูลพระองค์เองพุทธเจ้าค่ะ
เรา ในนามของกษัตริย์แห่งแคว้นมคธพระเจ้าชาติศัตรู ขอลงโทษวัสการพราหมณ์ ที่ทำการคัดค้านเราเรื่องแผนยกทัพตีแคว้นวัชชี ให้ทหารโบยมันและเนรเทศมันออกไป
เจ็บหัว
แม่ท่านเสนาหอย แคว้นวัชีนี่ดีจริงๆนะนอกจากอุดมสมบูรณ์แล้วเรากษัตริย์จะมีความสามัคคีกันอีกด้วย
นั่นสินั่นเสนากุ้งยังดูอย่างตัวข้าสิยังอุดมสมบูรณ์ได้ขนาดนี้
เฮ้ย สะดุดอะไรวะเนี่ย
นี่มันใครเนี่ย
วัดสกการพามนี่วะ
วัดสการพามแห่งแคว้นมคธนั่นเลย
ใช่เลย
นี่ต้องนำตัวไปไต่สวนแล้วล่ะ ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้าและเสนากุ้งได้พบตัววัสการพราหมณ์นอนอยู่ที่หน้าประตูเมืองในสภาพถูกโบยอย่างน่าสมเพชพระพุทธเจ้าค่ะ
นำตัวมาคุมมา
นำตัวมาเข้ามา
วัสการพราหมณ์เหตุใดเจ้าจึงมาที่นี่
เจ้านะเข้ามาเพื่อเป็นศัตรูแห่งกษัตริย์แห่งแคว้นมคธใช่หรือเปล่า
ขอเดชะพระยาวิพลเกล้า พระเจ้าชาติศัตรูต้องการที่ยกทัพมาตีแคว้นวัชชีแต่ข้าพระพุทธเจ้า ได้ทูลทัดทานไว้จึงถูกลงอาญาและถูกเนรเทศมาณที่แห่งนี้พระพุทธเจ้าค่ะ
ดูจากสภาพแล้วเนี่ยที่ถูกลงโทษมาข้าว่าท่านพราหมณ์ไม่น่าจะโกหกนะพวกท่านล่ะมีความเห็นอย่างไรกันบ้าง
อ๋อข้าเห็นด้วยกับเจ้า ข้าว่าเจ็บปางตายขนาดเนี่ยคงไม่กล้าโกหกหรอก
ถูกต้อง
ถ้าเช่นนั้นก็ให้คนของเราจัดหาที่พักจัดหมอจัดยารักษาท่านพราหมณ์ให้หายดีก็แล้วกัน
พระพุทธเจ้าค่ะ
ตอนนี้บรรดาพระกุมารก็โตขึ้นมากแล้วแต่เรายังขาดพระอาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถด้านศิลปะวิทยาการอยู่เลย
เขาอ่ะให้วัสกรพราหมณ์เป็นพระอาจารย์สอนบรรดาพระกุมารของเราก็แล้วกัน
เอาละ วันนี้พอแค่นี้ก่อน พระกุมารคงจะทรงอ่อนเพลียพระวรกายกันมากแล้ว แต่จงจำไว้สิ่งหนึ่งว่า ปัญญาย่อมเกิดจากการใช้งาน กุมารทอง หลังจากเลิกเรียนแล้วไปพบพระอาจารย์ด้วย
ขอรับพระอาจารย์
เอทำไมพระอาจารย์ถึงชอบเรียกกุมารทองค่อยพบจังมันน่าสงสัยนะเนี่ย
นั่นสิ ดูมีพิรุธนะ
พระกุมารทอง เมื่อเที่ยงท่านเสวยพระกยาหารอะไรมาลึกพระพุทธเจ้าค่ะ
อ๋อ เอ ก็มีหลายอย่างเลยแหละท่านพระอาจารย์ มีทั้งส้มตำไก่ย่างแล้วก็ข้าวเหนียวตับ
ตับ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 
ว่าแต่ท่านถามข้าทำไมหรือท่านพระอาจารย์
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอก เชิญท่านกลับไปพักผ่อนเถิด
เฮ้ยกุมารทอง มานี่หน่อยสิ
มีเรื่องอะไรหรือ
ข้าขอถามเจ้าจริงๆเถิดว่าเหตุใดพระอาจารย์จึงเรียกเจ้าไปพบบ่อยนัก
ก็ไม่มีอะไรนี่ ท่านก็เรียกข้าไปถามเรื่องทั่วไป
แล้วเรื่องทั่วไปที่เจ้าว่านี่คือเรื่องอันใดพอจะบอกพวกเราให้ทราบได้ไหม
ท่านก็ถามเราว่าเมื่อกลางวันเรากินข้าวกับอะไรก็เท่านั้นเอง
โกเจ็ก
โก โกเด้ง
เฮ้ยโกก็เฮ้ย
โกหก
เฮ้ยถูกแล้ว
แค่เรื่องกินข้าวกับอะไรทำไมถึงกลับต้องเรียกเข้าไปพบด้วย
ก็แล้วข้าจะโกหกพระเจ้าไปทำไมล่ะ เสด็จพ่อ ตอนนี้บรรดากุมารอื่นๆต่างถอยห่างจากลูกไปไม่ยอมมาเล่นกับลูกอีกเลย
อะไรนะ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นล่ะ
ลูกก็ไม่รู้กุมารอื่นๆต่างก็ระแวงลูก
อะไรนะ เมื่อแต่โบราณมากษัตริย์ลิชวีต่างสามัคคีกันเหตุใดจึงมาเคลือบแคลงสงสัยซึ่งกันและกันอย่างนี้เป็นการเหยียดหยามลูกข้าเป็นการเหยียดหยามตัวข้าด้วย
เอ้ามีเรื่องอะไรหรือ เสด็จพ่อ ตอนนี้เจ้ากุมารทองมันมีท่าทีพิรุธขึ้นทุกวัน มันชอบเข้าไปหาไปพบ ไปประจบพระอาจารย์ บางทีตอนนี้มันอาจกำลังคิดการใดอยู่ก็เป็นได้
อ๋อโห มีเรื่องแบบนี้ด้วยหรือ
พะยะค่ะเสด็จพ่อ
เหตุใด กษัตริย์ลิชวีทอง จึงปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ แต่ไหนแต่ไรมาวงกษัตริย์ของเรา ไม่เคยมีลับลมคมในต่อกันทำแบบเนี้ย มันหยามเกียรติข้า และกษัตริย์ลิชวีองค์อื่นๆด้วย
เสด็จพ่อเสด็จพ่อเสียงระฆังประชุมดังขึ้นแล้วไปประชุมเร็วไปประชุมเร็ว
นี่อะไรลูก ทำไมข้าต้องไป
เร็ว
เจ้าจำไว้เลยนะ ว่าเมืองเราไม่มีความจำเป็นต้องไปประชุมกับมัน จำใส่หัวไว้เลย
เสด็จพ่อ
เสด็จพ่อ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  เสียงระฆังประชุมดังพะยะค่ะ
เจ้าลองตรองดูสิว่าข้าจะไปประชุมเพื่อการใด ในเมื่อไม่มีใครสนใจข้าอยู่แล้ว
ในที่สุดแผนการของข้าก็ประสบความสำเร็จ จำมันนี่สิ เจ้าจงนำสารฉบับนี้ ไปส่งให้พระเจ้าชาติศัตรูที่แคว้นมคธ
ขอรับท่าน ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมบัดนี้ วัสกรพราหมณ์ได้ส่งข่าวมาถึงท่านพระพุทธเจ้าค่ะ
ดีรีบเอามา
พระพุทธเจ้าค่ะ
อ่าฮะ ในที่สุด วัสการพราหมณ์ก็ทำสำเร็จแล้ว ดีมากดีมาก เรากษัตริย์ลิชวีแตกสามัคคีกันแล้ว เจ้าไปเตรียมทหาร เราจะบุกแคว้นวชีในวันพรุ่ง
พระพุทธเจ้าค่ะ
เดินทัพ
เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมขณะนี้ทางแคว้นมคธได้ยกทัพมาตีแคว้นวัชีแล้ว
พระพุทธเจ้าค่ะ
พวกเจ้าจะตื่นตกใจไปเพื่ออะไรกัน มาบอกข้าก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอก เมืองไหนเขาจะโดนตีกันก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของเขาไป ทหารเขาก็มีเราจะต้องเดือดร้อนไปเพื่อการใด